คนส่วนมากมักจะคิดว่าประชาธิปไตยเป็นระบอบที่สูงส่ง เช่นเดียวกับที่เรานิยมชมชอบวัฒนธรรมแบบกรีกโบราณ ผู้ซึ่งให้กำเนิดแนวคิดนี้ มหาวิหารพาเทนอนได้กลายเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย นั่นจึงอาจเป็นสาเหตุว่าทำไมผู้นำชาติประชาธิปไตยทั้งหลายจึงชอบไปถ่ายรูปที่หน้าวิหารนั่น แต่มันก็เป็นที่น่าแปลกใจไม่น้อยว่าทำไมประชาธิปไตยจึงกลับถูกตั้งข้อสงสัยในทางปรัชญา ซึ่งก็ถูกพัฒนามาโดยกรีกโบราณเหมือนกัน โสเครติส บิดาแห่งปรัชญากรีก ถูกกล่าวถึงในหนังสือของเพลโตว่า มีความรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก กับระบอบประชาธิปไตย ในหนังสือ Book Six of Republic เพลโตเล่าว่า โสเครติสได้สนทนากับตัวละครตัวหนึ่ง ชื่อว่า อไดเมนทุส และได้พยายามชี้ให้เห็นข้อบกพร่องของประชาธิปไตย โดยเปรียบเทียบสังคมเหมือนเรือใหญ่ หากคุณส่งเรือออกมหาสมุทร คุณอยากจะให้ใครเป็นผู้ตัดสินว่าใครควรจะเป็นกัปตันเรือของคุณ ใครที่ไหนก็ได้ หรือคนที่มีความรู้เกี่ยวกับกฎเกณฑ์และวิธีการเดินเรือ แน่นอนว่าต้องเป็นคนหลัง อไดเมนทุสตอบ โสเครติสพูดต่อว่าฉะนั้นแล้ว ทำไมเราถึงคิดว่า คนที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีทุกคน ก็จะได้เป็นผู้ที่มีความเหมาะสม ที่จะตัดสินว่าใครจะปกครองประเทศ การเลือกตั้งนั้นเป็นทักษะอย่างหนึ่ง ไม่ใช่การใช้เซนส์ลอยๆ และเช่นเดียวกับทักษะอื่นๆ มันต้องได้รับการเรียนรู้หรือฝึกอบรมอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อน การให้ประชาชนที่ไหนก็ได้มาเลือกตั้ง โดยไม่มีการให้การศึกษามาก่อนนั้น แสนจะไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม เหมือนกับการปล่อยให้คนแล่นเรือลำใหญ่ ท่ามกลางพายุไปกันเอง โสเครติสมีประสบการณ์โดยตรงกับโศกนาฏกรรมของคนออกเสียงเลือกตั้ง ที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อ สามร้อยสามสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล นักปราชญ์คนหนึ่งถูกตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ในเอเธนส์ ชาวเอเธนส์ห้าร้อยคนถูกเชิญมาให้พิจารณาตัดสิน และผลออกมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงนิดเดียวว่า นักปราชญ์คนนั้นมีความผิด นักปราชญ์คนนั้นถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการดื่มยาพิษ ซึ่งหากคุณคิดดูดีๆแล้ว มันช่างน่าเศร้าไม่ต่างจากการที่พระเยซูถูกป้ายความผิดให้เลย จริงๆแล้วโสเครติสไม่ใช่พวกนิยมชนชั้นสูงหรือใจแคบเลย เขาเองก็ไม่เคยเชื่อว่าสิทธิในการโหวตควรมาจากกลุ่มคนเพียงไม่กี่คน ตรงกันข้าม เขาเชื่อว่าคนที่ได้คิดอย่างมีเหตุมีผลอย่างถี่ถ้วนแล้วเท่านั้น จึงสมควรที่จะมีสิทธิ์โหวต เรามักลืมความแตกต่างระหว่างประชาธิปไตยแบบใช้ปัญญากับประชาธิปไตยแบบแค่เกิดมาก็มีสิทธิ์โหวต เราให้สิทธิ์โหวตกับทุกคนโดยไม่ค่อยเชื่อมโยงกับการใช้ปัญญาเลย และโสเครติสรู้ดีว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน ระบบที่คนกรีกกลัวจนเข้าไส้ ซึ่งนั่นก็คือประชานิยม กรีกโบราณมีประสบการณ์อันเลวร้ายกับระบบประชานิยม ตัวอย่างเช่น อัลซิเบียเดส เศรษฐีผู้ทรงเสน่ห์ คารมดีและร่ำรวย ผู้ทำลายสิทธิขั้นพื้นฐานของชาวเอเธน และได้ผลักดันเมืองเข้าสู่สงคราม โสเครติสรู้ว่ามันง่ายแค่ไหนที่คนหาเสียงจะฉกฉวยผลประโยชน์จากคนที่คิดอะไรแค่ตื้นๆ ลองนึกภาพการโต้เวทีระหว่างสองผู้สมัคร คนหนึ่งเป็นหมอ คนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านขายขนมหวาน เจ้าของร้านขายขนมหวานอาจพูดว่า ดูสิ หมอคนนี้ทำอะไรไม่ดีกับร่างกายของคุณตั้งหลายอย่าง ฉีดยาให้คุณเจ็บ ให้ยาขมๆแก่คุณดื่ม แล้วก็สั่งห้ามกินโน่นกินนี่ ห้ามดื่มในสิ่งที่คุณชอบ เขาจะไม่มีทางให้อาหารดีๆกับคุณ หรือสิ่งที่บันเทิงใจให้กับคุณ เหมือนที่ผมจะให้กับคุณหรอกนะ โสเครติสถามเราว่า คุณคิดว่าหมอจะตอบอย่างไร ถ้าหมอตอบตามตรงว่า ที่ผมทำให้คุณรู้สึกเจ็บ บังคับให้ทำอะไรที่คุณไม่ต้องการ ก็เพียงเพื่อที่จะช่วยคุณ คนก็อาจจะโห่ใส่ได้ คุณคิดว่าอย่างนั้นไหม เราลืมคำเตือนเรื่องประชาธิปไตยของโสเครติสไปหมดแล้วหรือเปล่า เราชอบคิดว่า ประชาธิปไตยนั้นดีแบบไร้ที่ตำหนิ มากกว่าอะไรบางอย่างที่ ถ้ามันจะดีก็ต่อเมื่อมีระบบการศึกษาที่ดีมาเป็นองค์ประกอบเสียก่อน ผลลัพธ์ก็คือทุกวันนี้ เราเลือกเจ้าของร้านขายขนมหวาน เข้ามาบริหารประเทศเต็มไปหมด และมีหมอเข้ามาเพียงน้อยนิด